ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ ร่วมน้อมรำลึก 151 ปี ชาตกาลหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ซึ่งท่านได้รับการยกย่องเชิดชูจากองค์การยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก สาขาสันติภาพ วาระปีพุทธศักราช 2563 ถึง 2564 ในโอกาสนี้จึงอยากเชิญชวนร่วมกิจกรรม ด้วยการทำบุญตักบาตร สวดมนต์เช้าเย็น สำรวมกายวาจาใจ เจริญจิตตภาวนา และฟังธรรมออนไลน์แบบ New Normal ตามสถานที่ที่สะดวกนะครับ เช่นที่บ้านที่ทำงาน หรือจะเป็นวัดที่จัดกิจกรรมทั่วประเทศก็ได้ เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการน้อมรำลึก 151 ปี ชาตกาลหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต และร่วมกันเผยแพร่คุณงามความดี ปฏิปทา ข้อวัตรปฏิบัติ และหลักคำสอนขององค์ท่าน ให้คงอยู่คู่สังคมไทยอย่างยั่งยืนสืบไป เมื่อทุกท่านน้อมจิตน้อมใจ เจริญสมาธิภาวนา สันติภาพจะเกิดขึ้นในใจของทุกท่าน และส่งต่อแผ่ขยายผลสู่คนทั้งโลกได้ครับ สันติภาพและความสงบสุขของโลกนั้น เริ่มได้ที่ใจของเรา ขอบคุณครับ